สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2024-25 สัปดาห์สุดท้ายของฤดูกาลนะคะ สัปดาห์ที่ 38 ในคืนวันศุกร์ที่ 23 พฤษภาคม 2568 นาโปลีชนะกายารี 2-0 โคโมแพ้อินเตอร์มิลาน 0-2 คืนวันเสาร์ที่ 24 พฤษภาคม 2568 โบโลญญาแพ้เจนัว 1-3 เอซีมิลานชนะมอนซ่า 2-0 คืนวันอาทิตย์ที่ 25 พฤษภาคม 2568 เวเนเซียแพ้ยูเวนตุส 2-3 ลาซิโอแพ้เลเช่ 0-1 อูดิเนเซ่แพ้ฟิออเรนติน่า 2-3 ในขณะที่โตริโนเปิดบ้านแพ้โรม่า 0-2 อาตาลันตาแพ้ปาม่า 2-3 เอมโปลีแพ้เวโรนา 1-2 สรุปสถานการณ์ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2024-2025 นาโปลีคว้าแชมป์ไปครองนะคะ 38 นัดชนะ 24 เสมอ 10 แพ้ 4 มี 82 แต้ม พร้อมทั้งคว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า อันดับ 2 อินเตอร์มิลาน 38 นัดชนะ 24 เสมอ 9 แพ้ 5 มี 81 แต้ม อตาลันตาอันดับที่ 3 38 นัดชนะ 22 เสมอ 8 แพ้ 8 มี 74 แต้ม อันดับ 4 ยูเวนตุส 38 นัด ชนะ 18 เสมอ 16 แพ้ 4 มี 70 แต้ม ทั้งอินเตอร์มิลาน อตาลันตา ยูเวนตุส ได้สิทธิ์ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ขณะที่โรม่าอันดับที่ 5 38 นัด ชนะ 20 เสมอ 9 แพ้ 9 มี 69 แต้ม ได้สิทธิ์เข้าร่วมยูฟ่ายูโรปาลีกในฤดูกาลหน้านะคะ ส่วนฟิออเรนติน่าค่ะ อันดับที่ 6 ของตารางคะแนน 38 นัด ชนะ 19 เสมอ 8 แพ้ 11 มี 65 แต้ม ได้สิทธิ์ไปเล่นยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกในรอบเพลย์ออฟค่ะ ลาซิโออันดับที่ 7 65 แต้ม อันดับ 8 มิลาน 63 แต้ม อันดับ 9 โบโลญญา 62 แต้ม อันดับ 10 โคโม 49 แต้ม อันดับ 11 โตริโน 44 แต้ม อันดับ 12 อูดิเนเซ่ 44 แต้มนะคะ อันดับ 13 เจนัว 43 แต้ม อันดับ 14 เวโรนา 37 แต้มค่ะ อันดับ 15 กายารี 36 แต้ม อันดับ 16 ปาม่า 36 แต้ม อันดับ 17 เลเช่ 34 แต้ม ส่วน 3 ทีมตกชั้นได้แก่เอมโปลีอันดับที่ 18 31 แต้ม อันดับ 19 เวเนเซีย 29 แต้ม และอันดับที่ 20 มอนซ่ามี 18 แต้มค่ะ ตำแหน่งดาวซัลโวกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2024-2025 ในฤดูกาลนี้ เป็นของมาเตโอ เรเตกีจากอตาลันตาซึ่งยิงไป 25 ประตู มอยเซคินจากฟิออเรนติน่ายิงไป 19 ประตู อเดโมล่าลูกแมนจากอตาลันตายิงไป 15 ประตู ริคาโด ออโซลินีจากโบโลญญายิงไป 15 ประตู และโรเมลู ลูกากูจากนาโปลียิงไป 14 ประตูค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนน รวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ